ก็เหลือสีเหลือง เราเอาไปผสมกับสีอะไรดีนะ ถ้าเราเอาสีเหลืองมาผสมกับสีขาว จะกลายเป็นสีอะไรนะ โอ้ เราก็จะได้สีเหลืองอ่อนครับ เอ๊ะ แต่ว่าผมสงสัยจังเลยนะครับ ตอนนี้เราลองเอาสีขาวผสมกับสีแดง สีน้ำเงินและสีเหลืองหมดแล้ว
แล้วไง
แล้วถ้าเราเอาสีที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว
มีอะไร
อย่างสีดำกับสีขาวมาผสมกันล่ะครับ
มีอะไร
จะเป็นสีอะไร
มีนี้คืออะไร
ลองเดาสิครับว่าจะเป็นสีอะไร
จะดูวิดีโอให้แม่ตัดเล็บเดี๋ยวนี้เอาไหม
เรามาผสมกันเลย แบบนี้นะครับ
ไม่ให้ไม่ได้หรอกที่แม่เปิดวิดีโอให้ยังเปิดได้เลย
ก็คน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  โอ้โห โอ้
ให้แม่ตัดเล็บไหม
กลายเป็นสีเทาไปแล้วล่ะครับ เหลือสีอะไรอีกครับที่เรายังไม่ได้ผสม
เล็บมันยาวอีกนิ้วหนึ่งอะมืออีกมือนึงตัดไม่ได้ ไหนดูดิ
อ๋อ สีน้ำตาลครับ สงสัยกันละสิครับว่าสีอะไรนะที่ผสมกันแล้วจะได้สีน้ำตาล
โอ้ย แล้วฉันจะตื่นนะฉันนอนต่อไม่ได้แล้วอะ
เรามาดูกันเลย ง่ายๆครับ
ตั้งแต่ฉันไม่สบายเวียนหัวนะแกอพยพไปนอนบ้านยายนู่นน่ะ
เราก็แค่เอาแม่สีทั้งสามสีผสมลงไปพร้อมกันแบบนี้
แม่บอกแค่นั้นแหละ
ใส่สีแดง สีเหลือง
ฉันยิ่งนอนดึกทุกคืนนะ 4-5 คืนอย่างนี้เอาตลอดเลย
และก็สีน้ำเงิน
แม่4-5คืนหรอก
แบบนี้นะครับ
ตั้งแต่แกเกิดมาฉันไม่เคยได้นอนดีเลย
ก็คนคนคน เราก็จะได้สีน้ำตาลแล้วครับ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ
น่าเบื่อ ฉันจะพักก็ไม่ให้พัก